วิชาช่างยนต์ตัวถังและสี ป้ายโครงการนางสาวสุกัญญาจันเพ็งนักศึกษาระดับประกาศนียวิชาชีพชั้นสูง แผนกวิชาการบัญชี และนายทรงยศสุขศรีนักศึกษาระดับประกาศนียวิชาชีพชั้นสูง ชั้นปีที่หนึ่งแผนกวิชาช่างไฟฟ้ากำลัง
พระบรมฉายาลักษณ์ นางสาวศิวพรทองเหลา นักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงชั้นปีที่หนึ่ง และนายไกรสิทธิ์แสงชาติ นักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงชั้นปีที่หนึ่ง ธงประจำสี คณะสีส้ม นายนพรุษอุณาวัน คณะสีแดง นายคมสันภาคน้อย คณะสีม่วง นายปิยะสุขศรี และคณะสีชมพู นายธีรพัฒน์สำนงแสง
วงดุริยางค์โรงเรียนคำสร้อยวิทยาสาม สีแดง ประกอบไปด้วยป้ายคณะสีแดง นางสาวสุธิดาสุภยา พระบรมฉายาลักษณ์ นายอภิวัฒน์ นางสาวสุธิดา ชูวงศ์
ครับสำหรับคณะสีต่อมาคือคณะสีส้มนำถือป้ายโดยนางสาวศศิการอาสา พระบรมฉายาลักษณ์ นายธีรพัฒน์สุคน และนางสาวจริยาสุรพันธ์ พานพุ่มเงิน นางสาวปิยดาแถวทอง พานพุ่มทอง นางสาวอัยเรศศรีขันตี ธงคณะ นายพงเชษฐ์ศรีอุบล คทากรไม้ที่หนึ่ง เด็กหญิงชัยมงคลพรมทา ไม้ที่สอง นางสาวสวงสุดาสร้อยแก้ว และไม้ที่สาม นายรติพัฒน์อินปลัด
ขบวนที่สาม ขบวนสีชมพู ประกอบไปด้วยป้ายคณะสีชมพู สมาบรีหนองหนอน พระบรมฉายาลักษณ์ นายพัฒนพงษ์พิมพ์ขาว พานพุ่มเงิน นางสาวนิติการผิวทอง พานพุ่มทอง นายเอกรวียาวชัยสงฆ์ ธงคณะสีชมพู นางสาววราลักษณ์ผิวทอง ดรัมเมเยอร์ ไม้ที่หนึ่ง นางสาวสิริพรคุณสุด ไม้ที่สอง นางสาวพัชรีทองยศ ไม้ที่สาม นางสาวละอองดาวศรีนอก และไม้ที่สี่ นางสาวสิริวัลวราลักษณ์
ค่ะสำหรับขบวนสีขบวนสุดท้าย คือขบวนสีของคณะสีม่วงนำถือป้ายคณะโดยนางสาวณัฐดาตีกา พระบรมฉายาลักษณ์ นายจักรีอุทิศสาร พานพุ่มเงิน นางสาวจิราภาศรีศรีไทย พานพุ่มทอง นายเศรษฐวุฒิเขาชาลี ผู้ถือธงคณะสีม่วง คือนายธีรวัฒน์ผานเมือง
ที่ประกาศมาน่ะ
ไม่ใช่หรอกกูก็เพิ่งมาอ่านไลน์กลุ่มตอนเลยเมื่อเช้าเนี่ย
ขอขอบคุณการแข่งขันผู้กองเชียร์และกองเชียร์ ให้สีประจำห้องแซงนะคะ